เข้ามาดิอุ้ยหมื่นกว่า คูณหกไปอีก คูณหกไปอีกหกหมื่นหนึ่งอู้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยดอกนี้ละมึง คูณสามสิบไอ้เชี่ยหมื่นห้าคูณสามสิบโอ้โหสี่แสนหกสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของปันโวหนึ่งหกแปดกันอีกเช่นเคยนะครับนะ อยู่กันกับค่ายพิก พี จี กันอีกแล้วนะจ๊ะค่ายดีค่ายเดิมที่ปันโวเล่นกันเป็นประจำอ่ะตอนนี้เราอยู่กันกับเกมที่มีชื่อว่า Bikini Paradise นะครับผมโอ้โหมาดูน้องๆสาวสวยสุดเซ็กซี่กันเลยมาเพื่อนๆนะอ่ะมากันที่ต้นทุนพันห้านะครับพันห้าเป็นเอ็ดจุดจุดไปเชี่ยพันพันห้าเป็นเอ็ดสัตว์ พันห้าเป็นเหตุสังเกตได้ เอออะไรจะเป็นเอดละนะครับนะอ่ะมาเริ่มต้นกันที่ bet ละสามสิบบาทนะครับหมุนกันไปยาวๆเลยเดี๋ยวปันโวจะอธิบายฟีเจอร์ของตัวเกมให้ฟังนะครับเออนะครับในโหมดของเกมธรรมดาเนี่ยนะครับมันจะมีที่คูณหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่และก็คูณห้านะครับเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถได้ตัวคูณก็ต่อเมื่อเราแตกแล้วก็เนี่ยมันลงช่องวายมาเต็มๆช่องแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะเออเห็นไหมนี่ครับ scatter มาก่อนนะครับเข้า free spin ไปเลยนะครับโอ้โหดูดิป๊าดแต่ละคนมึง <laughs> ในเกมกูไม่เว้นนะเออเห็นไหมในเกมกูไม่เว้นนะมาดูครับผมในโหมด free spin เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราได้ช่องน้องๆมาแม้แต่นิดเดียวนะครับนี่ฮะได้รางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์ไปเลยแม้แต่ว่าเราได้แบบช่องน้องๆมาเนี่ยคือหน้าน้องขึ้นมาแค่นิดเดียวมันจะขยับขึ้นมาจนเต็มช่องแบบนี้เลยนะครับแล้วช่องที่ได้เยอะที่สุดก็คือช่องขวาสุดหรือช่องที่ตัวคูณห้านั่นเองครับมาดูครับดอกนี้มาอีก สองพันเก้าร้อย ครับนี่ bet ละสามสิบเท่านั้นนะเพื่อนนะได้เต็มจอไปเลยครับเต็มจอเต็มจอแน่นอนครับเต็มจออีกแล้วครับผมดอกนี้มาอีกเหลืออีกสี่ครั้งครับหนี scatter มาสองเว้ยเฮ้ยเว้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ได้ฮะได้น้องคูณสามกับน้องคูณโอ้คูณห้าไม่ติดว่ะเสียดายนะครับนะเออได้อยู่ครับพันแปดอาจจะเป็นที่ตัวเกมเกมนี้เนี่ยนะครับไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปันวูก็จะมาหาเกมที่คนเขาไม่ค่อยเล่นกันนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของตัว พี จี เนี่ยมันอาจจะมาอยู่ในเกมที่คนไม่ค่อยเล่นกันก็ได้นะฮะอย่างเกมสาวทงสาวถ้ำเนี่ยนะโอ้โหแม่งคนเล่นเยอะนะครับนะอุ้ยมาอ๋ออันนี้มันเงินรางวัลรวมนึกว่ากูได้แตกอีกเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ยังหกพันแปดเลยอ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราปรับ bet กันไปครับ bet ละร้อยไปเลยนะฮะ bet ละร้อยไปเลยนะฮะโอ้ย scatter มาครับสวยเด็ดเด็ดมากแม่มามามาดูครับรอบนี้จะจ่ายแบบเมื่อกี้หรือเปล่าขอดังๆโหดๆหน่อยนะเพื่อนนะ bet ละร้อยแล้วเพื่อนเออโอ้ยคูณห้ามาโอ้ยไม่ติดนะครับ คือมันจะต้องเชื่อมไปจนถึงช่องสุดท้ายที่น้องเขาโผล่ขึ้นมานะฮะ ถ้าน้องเขาโผล่ขึ้นมาแล้วไม่ได้นี่คือแบบจบเลยนะเพื่อนเนี่ยเห็นไหมมันโผล่มาแล้วมันไม่เข้าไงเนี่ยนะวายมาหนึ่งสองละวายมาหนึ่งสองแล้วพันแปดคูณสองไอ้พันแปดสิบคูณสองนะครับผมรางวัลก้อนโตดอกนี้สองพันหนึ่งร้อยหกสิบครับสวย อ่าเหลืออีกสองครั้งครับถือว่าจ่ายน้อยนะ <laughs> รอบนี้ถือว่าเกลือเยอะนะฮะโอ้โหนี่กูไปทะเลนี่กูเค็มเลยสัตว์ <laughs> เกลือเหลือเกินรอบนี้นะ เออมาหน่อยดิโอ้โห อุตส่าห์มาแบบดูน้องทั้งทีนะครับได้มาแค่สองพันห้าเองนะเพื่อนนะ ไม่เป็นไรครับปรับ bet สู้ครับผมอย่าไปหยองนะฮะต้นทุนเราเยอะเมื่อกี้มาแค่พันห้านะฮะตอนนี้ขึ้นมาหมื่นกว่าแล้วไปดิ อุ้ยก้อนโตสวยดอกนี้สี่พันแปด ไปต่อเพื่อนไปต่อเพื่อนโอ้ยเต็มชอเต็มชอเต็มจอไอสัตว์โอ้โหดอกนี้เท่าไหร่ครับรางวัลก้อนโตแบบเต็มจอเลยนะฮะคูณสิบสองไปด้วยสองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสี่สิบบาทครับโอ้โห เป็นยังไงเออนะครับนี่อุ้ย scatter มาต่ออีกมึงเป็นไงล่ะบอกแล้วว่าต้องปรับ bet สู้นะครับผมเนี่ยเห็นไหม scatter มาสอง ลุ้นอีกตัวหนึ่ง ได้โอ้โหอีกตัวเดียวเพื่อนขอหน่อยขอหน่อยโอ้โห วืดไปหน่อยเดียวนะครับเมื่อกี้ <laughs> แหมเสียดายเลยนะฮะโอ้ยเต็มช่องแบบนี้ สามพันกว่าคูณหกไปเด้สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบคูณหกไปนะฮะหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาทครับนาน เหลืออีกสิบครั้งครับไปต่อ ยังไม่หมดอย่าเพิ่งนับศพทหารฮะ วายมาแล้วช่องที่สองครับได้ตัว เค ไปสามร้อยยี่ฮะ โอ้ย โอ้โหกูชอบน้องคนนี้สุดเลยเนี่ยแบบแอบแบลมากเลยเยี่ยมไปแต่คุณไซ <laughs> ไม่ได้นะเสียงกูไม่ได้เลยใช่ไหมเยี่ยมไปแต่คุณไซ โอ้ยเสียงแหบไม่ได้นะโอ้ย มาครับสองพันคูณหกไปเด้ เออนี่ฮะหมื่นสองสวยเพื่อน ดอกนี้ยังไงโอ้ยดอกนี้ไม่เข้า ดอกนี้สวยแน่นอนครับช่องสองช่องสามติดแบบนี้ฮะเอ้ยช่องห้าไม่ลงนะครับผมยังได้อยู่หนึ่งหมื่นกับอีกห้าร้อยหกสิบครับ ไป scatter มาสองยังไงเอ้ยวืดไปหน่อยเดียวมาให้หน่อย มาให้หน่อย มา ให้กูหน่อย เหี้ยไม่เข้าไอ้สัส <laughs> ปัดโทนะครับไหวไหมเนี่ยเพื่อนนะมาดูครับรางวัลรวมในรอบนี้เราจัดกันไปทั้งหมดอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ บาทครับนานอ่ะไปสองร้อยห้าสิบเลยเมืองไปยับยับครับผม bet หนักๆแบบนี้อ้าว scatter มาด้วยเพื่อนเอาสวยดีแบบนี้เอาหมุนกันต่อเลยนะครับเข้าง่ายมากนะฮะบอกแล้วนะครับผมว่าเปอร์เซ็นต์มันมาอยู่ที่เกมที่คนไม่ค่อยเล่นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบไปตำเลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยที่พิกพีจีนั่นเองจ้าเนี่ยฮะต้องเล่นกับเว็บที่มันแบบไม่มีการปรับเปอร์เซ็นต์การแตกด้วยนะเพื่อนๆนะโอ้โห scatter มาสองเสียดายไม่ได้นะฮะไม่เป็นไรครับได้น้องสองคนนี้มาแทนได้ไป หนึ่งพันหกร้อย บาทครับ เนี่ยช่องห้ายังไม่ลงเลยเนี่ยกูอยากได้น้องดำมากเลยเนี่ย น้องน้องเขาเซ็กซี่มากเลยนะเว้ยแบบโอ้โหผิวมันสีน้ำผึ้งเลยนะ โอ้โหมาหน่อยโอ้ยอะไรวะรอบนี้แม่งเกลืออีกแล้วกู อ่ะได้กันไปสามพันกว่าเท่านั้นฮะ ยังไงฮะเอาไป bet ละห้าร้อยเลย นี่ฮะกดปุ๊บเข้าปั๊บครับผม scatter มาดีมากครับผมเปอร์เซ็นต์การแจกสูงสุดๆครับสำหรับเกมนี้นะเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยเล่นต้องไปจัดหนักจัดเต็มกันเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เออ เน่ ยังไงรอบนี้จ่ายหรือเปล่าเหอะ bet ละห้าร้อยแล้วนะเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้มึงวืดวืดวืดจัดเลย วืดจัดเลย วืดจัดเลย อุ้ย อุ้ยยังไงสามพันคูณสี่ไป หมื่นสองเอ้ย อาจจะไม่เยอะนะครับผมอาจจะไม่แตกเยอะนะแต่ว่ามันยังแตกอยู่นะครับผมโอ้โหดอกนี้ ไม่เข้าอีกอะ โอ้ยน้องยาเมเตคูดาไซกูมาละ โอ้โหสองพันเจ็ดนะครับแหม หมื่นห้าครับหมื่นห้าหกร้อยอ่ะปรับเลย bet ละพันครับผม มีอีกไหม เข้ามาดิอุ้ยหมื่นกว่าคูณหกไปอีกคูณหกไปอีกหกหมื่นหนึ่งอู้ เห็นไหมไอ้เชี่ยบทจะมามันก็มานะเห็นปะเออหกหมื่นหนึ่งสองร้อยครับเพื่อน สักดอกดิ scatter ด้วยโอ้โหเป็นไง เด็ดไหมเป็นไง เข้าหรือเปล่าแจกหรือเปล่า แจกหน่อยเหอะดอกเนี้ย โอ้เกลือมาสองรอบแล้วนะครับก็ scatter ไม่จ่ายสองรอบแล้วนะครับเข้าดีมากนะครับแต่จะจ่ายไม่จ่ายนี่ต้องมาลุ้นนะ สองพันแปดครับ อือรอบนี้เกลืออีกมากกูเนี่ย โอ้ย โอ้โหแม่งพันสอง จ่ายไม่หนักเลยนะครับรอบนี้โอ้ยวายมาสองช่องติดฮะ เออเก้าพันสองไปเก้าพันสี่คูณสองไปฮะ พันไปหมื่นแปดนะครับหมื่นแปดแปดร้อยครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยดอกนี้ละมึงคูณสามสิบไอ้เชี่ยหมื่นห้าคูณสามสิบโอ้โห สี่แสนหกนะครับผมโอ้โห นึกว่ารอบนี้จะเกลือแต่ไม่เกลือนะจ๊ะดูกันชัดๆนะครับผมสี่หกแปดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับผมนี่ดอกนี้แหละรอตั้งนานนะครับกว่าจะมานะโอ้โห บทจะมาก็มาเลยครับผมสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยบาทกับเงินรางวัลรวมในรอบนี้ครับผมกับเกมที่มีชื่อว่า Bikini Paradise นั่นเองครับโอ้โห เป็นไงพอเลยครับผมหยุดเล่นเลยครับผมได้แล้วฮะไปไปหาที่ไปหาที่ใช้ตังค์กันก่อนแล้วกันกู <laughs> นะครับนะอ่ะได้กันไปละหกหมื่นอ่ะหกแสนห้านะครับผมรอบนี้นะจัดหนักจัดเต็มมากๆกับเกมนี้นะครับใครยังไม่เคยเล่นเกมนี้ไปกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับปันโวฝากไปให้เรียบร้อยแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ
Locking in just like that.